ขณะนี้คุณกำลังรับฟังรายการ ท่องโลกไบเบิล ทางช่อง BibleStep เดินทางไปสู่เรื่องราวที่สนุกและน่าค้นหาในโลกพระคัมภีร์ไบเบิลไปด้วยกัน
สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับท่องโลกไบเบิลทาง BibleStep นะครับ เราคุยกันควันหลงจากตอนที่แล้ว ที่แบบบรรยากาศมันจะดีขึ้นเนอะพวกพี่ๆได้กินข้าวกับโยเซฟ
ใช่ค่ะ บรรยากาศตอนท้ายบทที่แล้วนี่เหมือนจะผ่อนคลายนะคะ ได้นั่งกินข้าวกัน มีประหลาดใจเรื่องลำดับที่นั่ง เรื่องอาหารของเบนยามินที่ได้เยอะกว่าเพื่อนทั้งห้าเท่าน่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่เยอะเป็นพิเศษเลย
พวกเขาก็คงเอ่องงๆปนกับโล่งใจนิดหน่อย แต่ก็ยังไม่รู้ตัวเลยนะคะว่านั่นคือโยเซฟ
นั่นสิครับ นึกว่าเรื่องจะจบสวยๆ ที่ไหนได้ พอขึ้นบทที่ สี่สิบสี่ นี่ โยเซฟมีแผนซ้อนแผนอีกแล้วครับท่าน
โอ้โห คราวนี้มาเหนือเมฆเลยค่ะ คือโยเซฟสั่งคนต้นเรือนหรือคนดูแลบ้านนะคะ
ครับครับ
บอกว่าตอนพวกพี่ชายจะกลับเนี่ยให้ใส่เสบียงให้เต็มที่เหมือนเดิมเลยนะ คืนเงินค่าข้าวให้เหมือนเดิมด้วย
อ้าวเหมือนเดิมอีกแล้ว
แต่มีเพิ่มค่ะ คราวนี้คือให้แอบเอาถ้วยเงินส่วนตัวของโยเซฟเอง
ถ้วยส่วนตัวเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ถ้วยเงินส่วนตัวที่ระบุด้วยนะว่าเป็นถ้วยที่เจ้านายใช้ดื่ม แล้วก็ใช้ทำนายด้วย
โอ้มีเรื่องทำนายเข้ามาเกี่ยวด้วย
ค่ะ ให้เอาไปใส่ไว้ในกระสอบข้าวของเบนยามินน้องคนเล็กสุดเลย
ทำไมต้องเจาะจงเบนยามินล่ะครับเนี่ย แล้วไอ้เรื่องถ้วยทำนายมันสำคัญยังไงครับ หรือแค่ให้ดูขลังๆเฉยๆ
อืม ก็น่าคิดนะคะ การอ้างเรื่องทำนายอาจจะเพื่อสร้างภาพลักษณ์ให้โยเซฟดูแบบมีอำนาจลึกลับ น่าเกรงขามมากขึ้น คือขโมยของธรรมดาก็ว่าแย่แล้ว นี่ขโมยของสำคัญที่ใช้ทำนายได้ด้วย มันก็ดูร้ายแรงขึ้นไปอีก
อ่า เข้าใจได้ครับ
หรืออาจจะเป็นการที่โยเซฟควบคุมสถานการณ์ทั้งหมดจริงๆ แบบว่าเขารู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่หลักๆเลยคือการสร้างหลักฐานมัดตัวเบนยามินนั่นแหละค่ะ
พอเช้ามาพี่น้องก็ออกเดินทางกันคงสบายใจแล้วล่ะ คิดว่ารอบนี้รอดแน่ๆ
ใช่ค่ะ คงคิดว่ากลับบ้านไปหาพ่อได้แล้ว
แต่ไปได้ไม่เท่าไหร่เลย คนต้นเรือนของโยเซฟก็ควบม้าตามมาติดๆเลยครับ
แล้วมาถึงก็ใส่เลยนะคะ กล่าวหาแรงมากว่าทำไมพวกเจ้าถึงทำความชั่วตอบแทนความดีเล่า
โอ้โหคำนี้แรงจริง
ค่ะ พลิกหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะคะ จากคนที่เหมือนได้รับความเมตตา กลายเป็นคนเนรคุณไปเลย แล้วก็พูดเรื่องถ้วยเงินที่หายไปทันที
พวกพี่ชายได้ยินก็ต้องช็อกสิครับ ปฏิเสธกันพันละวันเลย แบบว่าพวกเขาเพิ่งเอาเงินที่เจอในกระสอบครั้งก่อนมาคืน แล้วจะมาขโมยถ้วยเงินถ้วยทองอะไรได้ยังไง
มั่นใจมากนะคะตอนนั้น
มั่นใจสุดๆครับ ถึงขั้นพูดเลยว่าค้นเลย ถ้าเจอที่ใคร คนนั้นต้องตาย พวกเราที่เหลือยอมเป็นทาสให้หมดเลย
โห กล้าพูดขนาดนั้นเลย แสดงว่าไม่รู้จริงๆว่าโดนวางแผนอยู่
ใช่ครับ ไม่เอะใจเลยสักนิด แต่คนต้นเรือนเขาก็เอ่อเล่นตามบทที่โยเซฟสั่งมาเป๊ะๆนะครับ
ค่ะ เขาก็บอกว่าไม่ต้องถึงขนาดนั้นหรอก เอาแค่ว่าคนที่พบถ้วยในกระสอบน่ะต้องเป็นทาส ส่วนคนอื่นๆไม่มีความผิดกลับไปได้
ซึ่งมันดูเหมือนจะผ่อนปรนนะ แต่จริงๆ คือบีบให้ตรงเป้าเลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ เป้าหมายคือเบนยามินคนเดียวอยู่แล้ว
แล้วก็ถึงฉากค้นกระสอบ โอ้โห คงลุ้นน่าดูเลยนะ ไล่ตั้งแต่พี่รูเบน คนโตสุด ไล่ลงมาทีละคนทีละคน
ค่ะ บรรยากาศคงตึงเครียดสุดๆเลย
จนมาถึงคนสุดท้าย เบนจามิน แล้วก็
เจอค่ะ เจอถ้วยเงินในกระสอบของเบนยามินจริงๆ
จังหวะนั้นเป็นไงครับ พวกพี่ชายทำอะไรกัน
พระคัมภีร์บอกว่าพวกเขาฉีกเสื้อผ้าของตนเลยนะคะ คือมันเป็นสัญลักษณ์ของการเสียใจ สิ้นหวังแบบว่าช็อกสุดขีดทำอะไรไม่ถูกแล้ว
ไม่ใช่แค่เรื่องขโมยแล้วสิครับ มันคือฝันร้ายเลย
ใช่ค่ะ คือกลัวที่สุดว่าจะเสียเบนยามินไป แล้วมันก็กำลังจะเกิดขึ้นจริงๆ พวกเขาก็เลยต้องเอ่อบรรทุกของกลับหลังหัน กลับไปที่เมืองไปหาโยเซฟอีกครั้ง ใจนี่คงสลายไปแล้ว
พอกลับไปถึงก็เจอโยเซฟรออยู่แล้ว
ค่ะ โยเซฟก็ถามแบบตำหนิอีก พวกเจ้าทำอะไรลงไปนี่ ไม่รู้หรือว่าคนอย่างเราเนี่ยทำนายได้นะ
ตอกย้ำอีกรอบว่าข้ามีอำนาจข้ารู้ทันนะ
ตรงนี้คำตอบแรกของยูดาห์น่าสนใจมากเลยค่ะ คือเขายังไม่ได้เริ่มอ้อนวอนยาวๆนะคะ แต่พูดเหมือนยอมรับผิดทั้งหมดเลย
ครับ ยอมรับว่ายังไงครับ
เขาพูดประมาณว่าพระเจ้าทรงทราบความชั่วช้าของพวกข้าพเจ้าแล้ว แล้วก็บอกว่าพวกข้าพเจ้าทุกคนเป็นทาสของท่าน ทั้งคนที่พบถ้วยด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยอมเป็นทาสกันหมดเลยเหรอ ทั้งที่คนต้นเรือนบอกว่าเอาผิดแค่คนเดียว
ใช่ค่ะ คำว่าความชั่วช้าที่ยูดาห์พูดเนี่ย มันอาจจะไม่ได้หมายถึงแค่เรื่องถ้วยนะคะ แต่อาจจะหมายรวมถึงเอ่อความผิดบาปในอดีตที่พวกเขาทำกับโยเซฟด้วย เหมือนกับว่าลึกๆแล้วพวกเขาก็รู้ว่าสิ่งที่ทำมันผิด และสุดท้ายก็ต้องมารับผลกรรมอยู่ดี
อ๋อ มีนัยยะซ่อนอยู่สินะครับ แต่โยเซฟไม่เอานะครับ เขาพลิกเกมอีก
ใช่ค่ะ โยเซฟยืนกรานเลยบอกว่าไม่ยุติธรรมที่จะทำแบบนั้น จะลงโทษเฉพาะคนที่ทำผิดจริงๆ คือเบนจามิน ให้ตกเป็นทาสคนเดียว
แล้วคนอื่นล่ะครับ
ส่วนพวกพี่ๆที่เหลือโยเซฟบอกว่าให้กลับไปหาบิดาโดยสันติสุขเถิด
โอ้โห สันติสุขคำนี้มันบาดใจมากเลยนะครับในสถานการณ์แบบนี้
มากๆเลยค่ะ มันเป็นสันติสุขที่ไม่มีจริงเลย พวกเขาจะกลับไปหาพ่อได้ยังไง ถ้าไม่มีเบนจามินกลับไปด้วย
โดยเฉพาะยูดาห์ที่เคยรับปากพ่อไว้อย่างดีเลยว่าจะดูแลน้อง
ใช่ค่ะ ตามที่เรารู้จากบทก่อนหน้านี้ยูดาห์เอาตัวเองเป็นประกันเลยนะคะ ดังนั้นคำตัดสินของโยเซฟเนี่ยมันบีบคั้นพวกพี่ชายสุดๆเลย โดยเฉพาะยูดาห์
สถานการณ์ตอนนี้คือเครียดสุดๆ แล้วเบนยามินน้องรักของพ่อกำลังจะถูกยึดตัวไว้เป็นทาสตามแผนของโยเซฟเป๊ะ
โยเซฟสร้างสถานการณ์นี้ขึ้นมาเพื่อทดสอบผู้พี่ๆนะคะ บีบให้ต้องเลือกระหว่างจะทิ้งน้องเพื่อเอาตัวรอด หรือจะทำยังไงก็ได้เพื่อปกป้องเบนยามิน
เป็นบททดสอบที่หนักหน่วงจริงๆ
ค่ะ และนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของเอ่อการเผชิญหน้าที่เข้มข้นมากๆ ที่จะเผยให้เห็นว่าพวกเขาเปลี่ยนไปจากเดิมจริงหรือเปล่า โดยเฉพาะยูดาห์ที่เคยเป็นคนเสนอให้ขายโยเซฟไปในอดีต บรรยากาศตอนนั้นคงแบบหนักอึ้งสุดๆเลยนะคะ แต่แล้วยูดาห์เขาก็ก้าวออกมา
ใช่ครับ ยูดาห์เดินเข้าไปใกล้โยเซฟมากขึ้นแล้วก็เอ่อขออนุญาตพูดเป็นการส่วนตัว
น้ำเสียงนี่คงเต็มไปด้วยความเคารพนะคะ แล้วก็วิงวอนมากๆ อย่างที่พระคัมภีร์บอกว่า โอนายเจ้าข้าข้าพเจ้าผู้รับใช้ของท่าน ขอกราบเรียนท่านสักคำหนึ่ง
ครับเขาเริ่มเล่าเรื่องทั้งหมดอีกครั้งเลยนะตั้งแต่ที่โยเซฟถามเรื่องครอบครัวแล้วก็การยืนยันว่าต้องพาเบนยามินมาด้วยไม่งั้นเอ่อจะไม่ได้เข้าเฝ้าอีก
คือไม่ได้แค่เล่าเฉยๆนะคะ แต่เหมือนกำลังปูพื้นทางอารมณ์ให้โยเซฟเข้าใจสถานการณ์จริงๆ
ใช่เลยครับและประเด็นสำคัญที่เขาเน้นมากๆก็คือความรักที่ยาโคบมีต่อเบนยามิน
อืม โดยเฉพาะหลังจากที่คิดว่าโยเซฟตายไปแล้ว เบนจามินนี่กลายเป็นเหมือนเอ่อทุกสิ่งทุกอย่างของพ่อเลย
เขาใช้คำที่แบบฟังแล้วรู้สึกได้เลยนะอย่างบุตรของมารดานั้นยังอยู่แต่คนเดียวและบิดารักเด็กคนนี้มาก
แล้วก็ประโยคที่ว่าชีวิตของท่านติดอยู่กับชีวิตของเด็ก โอ้โห มันสะท้อนความผูกพันที่แบบลึกซึ้งมากๆเลยค่ะ
คือยูดาห์ไม่ได้แค่บอกว่าพ่อรักน้องเฉยๆนะครับ
ไม่ใช่แค่นั้นค่ะ เขากำลังวาดภาพให้โยเซฟเห็นเลยว่า ถ้าเสียเบนจามินไป ผลกระทบมันจะรุนแรงแค่ไหน
อืม
เขาใช้คำที่เกี่ยวกับความเป็นความตายเลยนะ อย่างแบบถ้าเบนจามินไม่ได้กลับไป พ่อก็จะตายตามไปด้วย
ใช่ครับมีพูดถึงบิดาผู้รับใช้ของท่านผู้มีผมงอกลงสู่หลุมฝังศพด้วยความทุกข์มันคือภาพที่ชัดเจนมากอะ
เป็นการสื่อสารที่จงใจมากๆค่ะ ว่านี่ไม่ใช่แค่เรื่องเสียใจ แต่มันคือหายนะของครอบครัวของพ่อเลยนะ
แล้วยูดาห์ก็เปิดเรื่องที่ตัวเองเป็นคนค้ำประกันเบนยามินไว้อีก
ค่ะ เล่าว่ายากลำบากแค่ไหนกว่าจะขอพ่อพาเบนจามินมาได้ แล้วก็ย้ำคำสัญญาที่ให้ไว้กับพ่อ
ถ้าข้าพเจ้าไม่พาน้องกลับมาหาบิดาข้าพเจ้าจะรับผิดต่อบิดาตลอดไปคือแบบเอาตัวเองเข้าผูกมัดเต็มที่เลย
แล้วก็มาถึงจุดที่แบบพีคที่สุดเลยค่ะ
จุดเปลี่ยนสำคัญเลยใช่ไหมครับคือตอนที่ยูดาห์เสนอตัวเอง
ใช่ค่ะ เขาขอให้โยเซฟปล่อยเบนยามินกลับไปกับพี่ๆ
แล้วตัวเอง
ตัวเองขอยอมเป็นทาส ขอโปรดให้ข้าพเจ้าผู้รับใช้ของท่านอยู่แทนน้องโดยเป็นทาสของนายของข้าพเจ้า คือแบบสุดๆเลยค่ะ
ข้อเสนอนี้มันมีความหมายลึกซึ้งยังไงบ้างครับ ถ้ามองย้อนกลับไปที่ตัวยูดาห์ในอดีต
โอ้โห นี่คือการเปลี่ยนแปลงแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะคะ ถ้าเราจำเรื่องราวในพระคัมภีร์ได้ ยูดาห์คนนี้แหละที่เคยเสนอให้ขายโยเซฟเป็นทาส
คนเดียวกันเลย
ใช่ค่ะ คนเดียวกันเลย ตอนนั้นคือคิดแค่ว่ากำจัดน้องแล้วได้เงิน แต่มาตอนนี้เขายอมสละอิสรภาพตัวเองเพื่อน้องเพื่อพ่อ
มันคือภาพของการกลับใจจริงๆเนาะ
กลับใจอย่างสมบูรณ์เลยค่ะ แล้วก็แสดงความรับผิดชอบต่อสิ่งที่เคยทำ ไม่ใช่แค่พูด แต่คือการกระทำ คือยอมแลกตัวเองเลย นี่คือการเสียสละที่ยิ่งใหญ่มากจริง ๆ ค่ะ
แล้วเขาก็ปิดท้ายคำวิงวอนด้วยความกลัว กลัวที่จะต้องกลับไปเห็นพ่อทุกโศกถ้าไม่มีเบนจามิน
ค่ะ คำพูดที่ว่า ข้าพเจ้าจะกลับไปหาบิดาของข้าพเจ้าอย่างไรได้ น่ากลัวว่าจะเห็นเหตุร้ายอุบัติขึ้นแก่บิดาข้าพเจ้า มันเต็มไปด้วยความรัก ความผูกพัน แล้วก็เอ่อความรู้สึกผิดชอบชั่วดีที่เปลี่ยนแปลงไปแล้วจริง ๆ
ครับ ตอนนี้เรื่องราวในบทที่ สี่สิบสี่ ของปฐมกาลจากพระคัมภีร์ที่เราคุยกันมา ก็มาถึงจุดที่เรียกว่าบีบคั้นหัวใจที่สุดแล้วนะครับ
ค่ะ ตั้งแต่แผนของโยเซฟ เรื่องถ้วยเงิน การตามจับ จนมาถึงคำวิงวอนของยูดาห์นี่แหละ
คำวิงวอนที่ส่งพลัง แล้วก็การตัดสินใจครั้งสำคัญของยูดาห์ที่ยอมเสียสละตัวเองเป็นทาสแทนน้องชาย เพื่อรักษาชีวิตพ่อ มันแสดงถึงการเปลี่ยนแปลงจากข้างในจริงๆ
ใช่เลยค่ะ
แล้วผู้ฟังล่ะครับ คิดอย่างไรในเรื่องการเสียสละและการรับผิดชอบของยูดาห์นี้ ลองคอมเมนต์มาได้นะครับ
ค่ะ แล้วกลับมาติดตามกันต่อนะคะว่าโยเซฟจะทำยังไงกับคำวิงวอนและการเสียสละครั้งนี้
ในรายการท่องโลกไบเบิลทาง Bible Step ครับ
คิดเห็นอย่างไร หรือติชมรายการมาได้นะครับ รายการท่องโลกไบเบิลทาง BibleStep ที่นี่ ที่เดียว